สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายค่ะ เที่ยงครัวแล้วล่ะ โอ้ยเลี้ยงนมน้องหมาก่อนพี่น้อง มันก็สิหิวคือคนแล้วล่ะค่ะ เขาได้กินเขาก็ได้กินค่ะพี่น้อง เลี้ยงนมน้องหมาด้วยค่ะ เลี้ยงนมน้องหมานะคะ มานี่เลย มากินนม อ่ะ อ่ะกิน หนึ่งตัว มาเลยมั่วมาสมั่วแล้วลุก มารู้ชื่อ เรียกลุกก็ลุก เดี๋ยวแต้มทองรอก่อนนะคะ เลี้ยงนมน้องหมาครับพี่น้องอ่ะ อ่ะ กิน อ่ะ สองตัว ตัวที่สามครับพี่น้อง หวยก็ไม่ให้ถูก ปล่อยวัดให้หมด สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า อ่ะ สามตัว เดี๋ยวนะ กินก่อนกินก่อนรอชามแต้มทองรอชามนะลูก แต้มทองรอชามนะอืม แต้มทองรอชามนะ ให้น้องหมากินนมกันค่ะพี่น้องจ๋า น้องหมาเขากินนมกันค่ะ แต้มทองรอก่อนนะลูกรอก่อนนะ รอก่อนค่ะ รอก่อนนะคะ รู้เรื่องครับพี่น้องหมายายไก่เนี่ยสี่ตัวรู้เรื่อง เดี๋ยวรอชามก่อนลูก รอชามก่อนนะคะ กินเร็วๆแต้มทองเขารออยู่เธอกินเร็วๆเข้า ยายไก่ก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวค่ะพี่น้อง แมวก็มีหลายตัวอยู่ เสียชีวิตไปมั่งก็มีเลี้ยงมาเกือบยี่สิบปี มีแมวพิการสามตัวเสียชีวิตไปสองตัว เหลือตัวหนึ่งนะดำพิการ เขาโดนรถชน แล้วก็มีแมวเล็ก ทำหมันหมดแล้วจ้าพี่น้องเลี้ยงไม่ไหว ทำหมันหมดแล้วนะคะ อ้าวหมดแล้วเหรอกิน เอาแต้มทองถึงคิวเธอแล้วแต้มทอง อ่ะ กินอย่ากลัวกลัวทำไม อ่ะ แต้มทองกินเลยลูกกินเลย ซูโม่กินอิ่มแล้วก็เดินขึ้นบ้านครับพี่น้อง เดินขึ้นบ้านขึ้นไปนอนบนบนบ้าน มันเคย เคยให้นอนด้วยมันก็เคยนะขึ้นไปบนบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยอ้วนก็อ้วนเดินตุบตับตุบตับ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนุ่น ขึ้นไปแล้วนะแต้มทองกินเร็วๆข้าว ซูโม่ซูโม่ ซูโม่ขึ้นไปบนบ้านแล้วครับพี่น้องเจอแมวนั่งดักทางแล้วหลีกให้แมว <laughs> เขาจะไม่ทำร้ายกันนะคะหมากับแมวบ้านยายไก่เขารักกันค่ะ เลี้ยงอยู่ด้วยกันเขารักกันนะคะพี่น้องเอาแต้มทองกินเร็วๆรู้เรื่องค่ะรู้เรื่องหมายายไก่ หมายายไก่รู้เรื่องนะคะ ไม่มีตัวดื้อหรอกค่ะแต่มีฝรั่งอีกตัวหนึ่งชอบแหกปาก แหกปากเห่ากลางค่ำกลางคืนไม่ว่าคนดีหรือคนไม่ดีเห่าหมด แต้มทอง ฝรั่งเห่าหมดปากเปาะ ร้อนมากจ้ะพี่น้อง ร้อนมากนะจ๊ะ บ๊ายบายนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เลี้ยงนมน้องหมาค่ะพักเที่ยงนะคะ